นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาชมนะครับตู้เบส 18 นิ้วนะครับภายในร้านเรานะครับในเป็นระบบตู้ของ STOM Sound System นะว่ามีอะไรบ้างนะตัวนี้จะเป็นสูตรตัวเต็มทั้งหมดนะครับสูตรตัวเต็มก็คือไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับผมไม้อัดแท้นะครับ 20 มิลตากแดดตากฝนได้เลยนะครับ ขอบเหล็กนะครับหูยกเหล็กนะครับตะแกรงนะครับตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงสวยๆนะครับผม หูยกเหล็กขอบเหล็กไม้อัด 20 มิลนะครับว่ามีสูตรอะไรบ้างนะครับผมก็ หลักๆเลยงานดนตรีจะมีเทอร์โบนะครับเทอร์โบตะแกรงกันเป็นกากบาทนี้นะครับ BV นะครับสูตรเดียวกันนะครับความสูง 80 ลึก 80 เหมือนกันนะครับผม สีระเบิดนะครับ ขอบเหล็กหูยกเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับตัวนี้เรามีทั้งงานตู้เปล่าแล้วก็พร้อมดอกนะเดี๋ยวผมจะไล่ไปก่อนอันนี้เอา BV ก่อน BV เทอร์โบนะครับสูง 80 ลึก 80 แล้วก็สูตรพวกเครื่องไฟที่ใช้กันนะครับตามภาคการจะเป็นกระแทกข้างนะครับผม ประมาณนี้ กระแทกข้างมีความพิเศษคือสามารถใส่โฟเมก้าได้นะครับตัวนี้โฟเมก้า4เนาะ ถ้าใครติดตามผมเห็นผมจัดชุดจัดอะไรบ่อยๆจะเป็นประมาณนี้นะผมแล้วก็ อีกสูตรหนึ่งจะเรียกว่าผี นะครับผีปกติจะไม่มีตะแกรงนะครับ ตอนนี้จะเป็นผีซอมบี้นะครับผีซอมบี้จะเป็นแบบนี้เลย นะครับแต่ถ้าไม่มีตะแกรงก็ได้จะเป็นผีนะครับเดี๋ยวพาดูตัวอย่าง นี่ครับผีปกติจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมตั้งขึ้นนะ จะไม่มีตะแกรงนะครับผมอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะแล้วแต่ลูกค้าชอบเพราะราคามันไม่เท่ากันมา ผมจะเริ่มตู้เปล่าก่อนแล้วกันนะครับ ราคาตู้เปล่านะครับก็จะมี เทอร์โบ BV นะครับแล้วก็กระแทกข้างที่เป็นสีระเบิดนะไม่ใช่สีโฟเมก้านะครับราคาจะเท่ากันนะครับอยู่ใบละ 4,500 บาทสำหรับตู้เปล่านะก็ตีไปคู่ละ 9,000 นะครับงานเราก็จะเป็นงานมาตรฐานครับไม้อัดแท้นะครับ20 มิลขอบเหล็กสีระเบิดนะครับผม BV ก็ได้เทอร์โบก็ได้นะครับผมกระแทกข้างก็ได้ 4,500 แล้วก็ผี ที่ไม่มีตะแกรงแบบนั้นนะครับ 4,500 ครับผมส่วน ใครจะเอาผีซอมบี้นะครับผีซอมบี้เนี่ยหน้ามันจะกว้างเมตรหนึ่งนะครับผมลึก 60สูง60นะตัวนี้ก็ดังนุ่มลอยลึกเลยนะครับแล้วแต่คนชอบใบใหญ่ๆแบบนี้ตั้ง4ใบมันจะเยอะกว่านะครับถ้าเป็นเทอร์โบตั้ง4ใบก็จะได้แค่นี้ แต่ถ้าเป็นผีตั้ง4ใบก็จะได้เยอะเลยนะครับตัวนี้จะ ผีตัวนี้จะใบละ 4,750 ก็คือจะแพงกว่า500นะครับคู่หนึ่งนะสมมุติว่าอันนี้คู่หนึ่ง 9,000 อันนี้มันจะ 9,500 นะครับตู้เปล่านะอันนี้ตู้เปล่าแล้วก็จะราคาเดียวกับตู้ โฟเมก้านะครับโฟเมก้าเนี่ยปกติมันคู่ละ 10,000 นะผมคิดแค่ 9,500 นะครับราคานี้ไม่รวมค่าขนส่งนะครับต้องรับเองหน้าร้านนะครับงานโฟเมก้าก็เลือกสีได้ตั้งแต่4ใบขึ้นไปสามารถเลือกสีได้ดำเหลืองเขียวน้ำเงินแดงชมพูนะครับแต่ถ้า2ใบนะครับจะหลักๆจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม คู่ละ 9,500 นะครับสำหรับตู้เนาะ 9,500 9,000 นะครับผมมาดูที่ดอกกันบ้างดอกก็จะเป็นสตอม ตอนนี้จะมีทั้งหมด3รุ่นนะครับ โครงเหลืองโครงดำนะครับแล้วแต่ล็อตโรงงานจะมีโครงอะไรนะครับอันนี้จะเป็นโครงดำนะ 1,200 วัตต์ตัวนี้เป็นไว้4นะแม่เหล็ก221ก้อนนะครับ ไว้4นิ้วนะครับนี่ ไว้4นิ้วตัวนี้ดอกละ 3,000 บาทนะครับมาอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น แม่เหล็ก2ก้อนนะครับไว้4เหมือนกันนะครับ 1,500 วัตต์นะตอนนั้น 1,200 วัตต์นะในปกติทั่วไปก็แบบนี้นะครับใครอยากได้แรงได้หนึบขึ้นมาก็ 1,500 วัตต์ดอกละ 4,000 บาทนะครับหรือใครบอกว่าเอาแบบสุดๆไปเลยนะครับตัวนี้นะเป็น 2,000 วัตต์ไว้5ของเรานะครับ แม่เหล็ก250นะครับแม่เหล็กใหญ่กว่านะครับผมแล้วก็ ไว้ก็ใหญ่กว่าตัวนี้ไว้5นิ้วนะไว้5นิ้วตัวนี้ดอกละ 5,000 บาท ลูกค้าก็ไปจับคู่เลยนะครับหรือจะซื้อดอกเปล่าก็ได้ตู้เปล่าก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่ มีค่าขนส่งนะครับค่าขนส่งค่อนข้างจะแพงเลยแหละเพราะมันตู้ใหญ่นะค่าขนส่งนะครับถ้าใครโอนนะครับคู่ละ 1,000 บาทนะครับค่าขนส่งนะแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆนครปฐมราชบุรีนะครับกรุงเทพก็เรียก Lalamove ไปก็จะประหยัดกว่านะก็ลองดูว่าใช้กี่ใบนะใช้เยอะๆก็ลองโทรเข้ามานะครับ สมมุติว่าลูกค้าเอาตู้ 4,500 นะครับ ดอก 3,000 นะครับก็อยู่ 7,500 นะครับคู่หนึ่งก็ 15,000 นะตัวเต็มของเรามาตรฐานเลยก็คือตัวนี้ส่วนใครจะเอาผีก็อาจจะแพงกว่าผีก็อาจจะเป็น 15,500 โฟเมก้าก็อาจ 15,500 หรือว่าใครอยากว่าเอาดอก 2,000 วัตต์ดอก 1,500 วัตต์เอาแม่เหล็ก2ก้อนแม่เหล็ก2ก้อนก็ดอกละ 4,000 8,000 ตู้ 9,000 ก็อยู่ 17,000 เนาะ 17,000 ส่วนตัวนี้ดอกละ 5,000 ตู้ 9,000 นะครับดอกอีก 11,000 ก็เป็น 19,000 นะครับก็เริ่มที่ 15,000 15,500 นะครับ 16,000 17,000 ก็ลองโทรเข้ามาว่าอยากได้แบบไหนนะผมก็วันนี้ก็คลิปเรียวๆเลยด้านหลังก็จะมีให้เลือกทั้งแบบกดแล้วก็แบบ Speakon นะที่ใส่อยู่นี่น่าจะเป็น Speakon นะครับ คลิปนี้ไม่มีเสียงเนาะ Speakon ก็จะเป็นเพจของร้านเราเลยนะครับแล้วก็แบบกดด้วยก็คือมาตรฐานจะเป็น Speakon นะครับเราจะใส่ Speakon แบบนี้ไว้ นะครับผมส่วนลูกค้า อยากได้แบบกดก็สามารถสั่งได้นะครับเดี๋ยวให้ดูแบบกดแบบกดก็จะเป็นเหล็กนะของเราเป็นงานเหล็กเนี่ยเป็นกรอบเหล็กเลยนะครับบางที่จะให้พลาสติกนะเราให้กรอบเหล็กแล้วก็ตีตาโลโก้เรา ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับใครอยากได้เบสหนึบๆลอยๆที่ผมจัดชุดบ่อยๆส่วนใหญ่ก็จะแค่ 1,200 นะ 1,200 ก็คือ power 1,200 1,600 ก็ขับออกนะแต่ถ้าเล่นแม่เหล็ก2ก้อนนะ power ก็ต้อง 3,000 นะครับ 2,400 3,000 แรงๆหน่อยแล้วก็ถ้าใครเล่นไว้5 power ก็ต้องนู่นแหละครับ 3,600 4,000 5,000 วัตต์ขึ้นไปก็ชอบก็ลงติดตามแล้วกันร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับผมหรือ ใครจะให้ปลายทางก็จะแพงขึ้นไปอย่างมุดเนี่ยรับเองหน้าร้าน 9,000 แบบโอน 10,000 แบบปลายทางอาจจะ 15,000 แต่แบบปลายทางก็ต้องมัดจำค่าขนส่ง 1,500 ก่อนนะประมาณนี้เราต้องมาโทรคุยกันว่าอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไรหรือว่าจะเรียก Lalamove เรียก Lalamove ไปส่งก็สามารถไปส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับผมแต่ว่าต้องโอนตังก่อน Lalamove อันนี้จะเป็นซอมบี้เห็นไหม ซอมบี้ตัวนี้ขายดีมากแล้วแรงนะถ้าใครชอบแบบ เบส แนวกระเดื่องรถแห่ก็เทอร์โบ BV เทอร์โบได้ลอยได้ลึกนะครับ BV ได้กระชับหน้าตู้นะครับกระแทกข้างยังเป็นงานเครื่องไฟนะครับส่วนผีนะครับ ผีซอมบี้ตัวนี้ได้ทุกสูตรเลยได้ทุกโจทย์เลยนะครับ ใบใหญ่ด้วยสวยด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้ตอนนี้มันยังเป็นไม้อยู่แล้วใส่ตะแกรงข้างในอนาคตผมจะเปลี่ยนเป็นตะแกรงปั๊มนะตรงนี้นะเดี๋ยวมารอซีรีส์ต่อไปเพราะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับมันสามารถถอดตะแกรงมาเช็ดมาอะไรได้แต่เป็นอย่างนี้มันถอดไม่ได้เดี๋ยวอนาคตเราจะปรับเปลี่ยนนะครับผมก็ติดตามด้วยแล้วกันวันนี้รีวิวสำหรับตู้ เดี๋ยวมาหน้านี้ ทุกสูตรที่เรามีในร้านตอนนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะจ๊ะเทอร์โบก็จัดอยู่ในชุด BV จัดอยู่ในชุดกระแทกข้างนะครับ ผีเลือกได้ทั้งหมดนะครับผมวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้อ้าวเดี๋ยวให้ดูผี ผีตัวนี้ใส่ดอกอะไรอยู่เนี่ยใส่ดอก2ก้อนเหรอนี่ครับนี่ครับผีกระแทกหลังเป็นผีซอมบี้นะ นี่ครับงานของเราเนียนๆข้างในเราก็จะแดบนะครับอุดอย่างสวยนะครับ นี่แม่เหล็ก2ก้อนนะครับ ไว้สี่แม่เหล็ก2ชั้นอันนี้ก็เดินทางไป อุบลนะครับสำหรับจูนี้นะครับ ลูกค้าเก่านะครับเพิ่มเติมนะครับ ส่วนตัวนี้ ที่ธนัดก่อนนะครับ ผมก็ ลูกค้าเก่าเหมือนกันครบ12ใบแล้วนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้เราเพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็เบอร์โทรตามด้านล่างนะ 0825406540 ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ Storm Sound System นะครับผมผลิตตู้ลำโพงดอกลำโพงนะครับ mix cross ปลั๊กไฟไมลอย power นะครับผม horn นะครับทุกอย่างนะครับภายใต้แบรนด์ Storm จุ๊บอินเตอร์มีครบนะครับผมวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ หรือ อาจจะติสักนิดนึงบางท่านอาจจะแบบ ว่าแพงหรือว่าอะไรอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะ เพราะว่าการทำนะครับเรามี ต้นทุนนะครับค่าไม้บางคนจะคิดแต่ค่าไม้อย่างเดียว แล้วบอกว่าตู้ 4,500 แพงจัง คุณพี่คิดค่าไม้อย่างเดียวไม่ได้นะคุณพี่ต้องคิดค่าหูเหล็กขอบเหล็กค่าแม็กค่ากาวค่าตะปูค่าสีระเบิดค่าฝีมือค่าน้ำค่าไฟนะครับผมประมาณนี้ก็ลองไปดูกันถ้าสมมติว่าบางท่านมีฝีมือเนาะมีเครื่องมืออยากจะตีเองก็ลองทำดูนะครับแต่บางคนก็จะคอมเมนต์ว่าทำเองแล้วไม่คุ้มนะครับผมเพราะว่างานมันไม่ได้ง่ายๆทั้งเครื่อง CNC นะครับลูกค้าได้ยินเสียงแจ๊แจ๊อยู่นี่ไหมครับ เนี่ยครับเครื่อง CNC ตัดไม้คอมพิวเตอร์นะแล้วก็แสนกว่าบาทนะที่ลงมานะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบใครถูกใจก็ซื้อส่วนใครที่บอกว่า ทำเองได้ก็ทำก็อาจจะประหยัดกว่าร้านนิดหน่อยนะครับแต่จะเสียเวลาซื้อไม้ตัดไม้วิ่งซื้อของนะครับผมก็ลองดูนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้สวยไม่ได้มาตรฐานแบบร้านด้วยนะครับผมก็ ตู้นะครับศรัทธาที่ไหน ชอบที่ไหนซื้อที่นั่นนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมใครสนใจ ระบบเสียง Storm ของเราก็ขอบคุณด้วยนะครับ ตู้ผี แล้วแถมโลโก้ไปหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ละกันขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ2568นะครับผมสนใจเครื่องเสียงติดต่อจุ๊บอินเตอร์นะครับ